ไปดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุมสุขคนพี่น้องเมื่อนี้ผมผอกับส่องเบาบัวคือเก้าพี่น้องเนาะก็คือเบาบัวกับเปิดห่านพี่น้องนะกับเรได้ไปเดินสงการนั่นนี่พี่น้องเนาะก็คือเผาห่านคือเก้าพี่น้องเนาะเมื่อนี้เบาบัวกับตัดคมให้ลูกค้าพี่น้องเดี๋ยวสิทายนาให้ลูกค้าเบิ่งเพราะว่าบ่มีค่าตังกลองพี่น้อง ทางว่าติดจับเจ้มผงติดเกินก่อนะซบปี ทายซ้ำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากะรีวิวลูกค้าเพิ่นพี่น้องเนาะว้าวเจมเจมเลยเนาะนี่ลูกค้าเพิ่นมาซ้อมรอเสริมรอแมืนซ้อมรอเฮ้ว้าวซ้อมรออีกแล้วนี่พี่น้องลูกค้าเพิ่นมาเสริมรอคือเก้าพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้เอาวแบบรอรอเลยนะนี่ฮันบับบัวก็ยัง ตั้งนัง่งธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะกะมือนี้เขากะบ่ได้ไปอันนั้นเนาะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ไปเล่นสงการพี่น้องเนาะมือนี้กะบอบื่กะบ่ค่อยไปบ่ค่อยไปเล่นพี่น้องเนาะสติในการใช้ชีวิตพี่น้องยานแบบไปนั่นยานไปนั่นไปนี่ยานรถตามไม่นะพี่น้องเนาะนี่รอเนาะลูกค้าเพิ่นมาเสริมรอพี่น้องคมคมเลยนี่ลูกค้าเพิ่นมาแล้วพี่น้องนี่รีวิวแล้วรีวววิแล้พี่น้องเนาะ กสิเระมันี่พราะม่พี่น้องเนาะเอากอัปแเบบดตให้ไปพี่น้อ,นนอง,ล,องล้อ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 น้อล้อล้ีล,ล,ล้อล้อล้นล้อล้อล้ะง้อล้อล้อลอล้ร้อลอล้อลอลล้อล้ลอล้อออลาออล้อล้ล้อล้อลไอ้อลล้ล้ี้อล้ออ้ ดีดีได้พี่น้องมีครอบครัวแล้วเขาก่ะเพราะว่ามีครอบครัวเป็นผู้นำผู้หลักใหญ่แล้วเป็นเสานลักครอบครัวแล้วบพรอยากไปแล้วเดี๋ยวนี้แมนแมนแมนเนาะคักคักคักแบบนี้สบายโอเคนะพี่น้องน่ารู้ธนว่ามีครอบครัวแล้วบราอยากลินเนาะพี่น้องประมาณนี้ไปพี่น้องเนาะก่ะเอากาอัปเดตไปคร่าวๆพี่น้องเนสี่ห้านาทีก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องกะคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้เบัวพี่น้อง กอเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ,ตอไปพอพี่น้องเอ้ยเนาะต่างนางรีวิวฮานเนาะรีวิวธรรมาดาก็ยังบ่ครบพี่น้องเนาะยังบ่โอเคอยู่ยังเลือดแต่อันนี้เนาะ <c oughs> ขอเป็นคอยไปพี่น้องบายบายพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องที่รับชมส่องบอบบู๊พี่น้องเนาะ กะโอเคไมพี่น้องนะเบาบัวกะสิมาอัปเดตหันเบาบัวกะบ่ได้ปิดหันเอ้ยบ่ได้ปิดคลิปพี่น้องเออปิดคลิปแล้วพี่น้องนะเบาบัวปิดคลิปแล้วแต่ว่าสิอัปเดตคืนใหม่อีกพี่น้องเนาะก็คือเฮาสิอัปเดตหันหอมหอบฮันของสังบัวหรือว่าเบาบัวบ้านนาฮันนาสแนลพี่น้องเฮ้ยบ่แม่ฮันนาสแนลก็คือเฮาสิอัปเดตพี่น้องนี่นี่อัปเดตพี่น้องก็คือฮานของเบาบัวพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้แล hm ้วพี่น้องเนาะนี่อุ้ยทางนี้หั่นนะอนเพราะว่าเฮาสิอันนั้นออกไปทางนี้แต่ว่าเมือนทรงนี้ก็คือทึนบ่แล้วนะพี่น้องตอนเฮาอันนั้นเฮายังบ่ทันได้อันพี่น้องเนาะนี่มันยังบ่ขึ้นเทือพี่น้องเนาะก็คืองบมันบ่มีแล้วพี่น้องเนาะก็คิดว่ามีงบก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็คิดว่าบ่หลายพี่น้องเนาะ ยังสิเกาะไปทางนี้เนาะก็คือเกาะยังพี่น้องเนาะก็คือเอาสิใายเครื่องน้าเย็นอันนั้นเนาะพี่น้องเวลาลูกค้าเพิ่นมาทาตัดพุ่มพี่น้องเนาะน้าเย็นขนมนมเนยพี่น้องเฮขนมนมเนยอีกแล้วเนาะพี่น้องนี่นี่พี่น้องเนาะหันมันก็ยังประธานได้แล้วพี่น้องเสาดินก็ยังประธานได้มีเนาะก็คือด่อนพี่น้องก็คืองบมันไปต่อม่ได้พี่น้องก็คือหยุดไว้สำนีก่อนพี่น้องเนาะ กอยากแบบอันนี้มันขายว่าได้ได้พี่น้องเครื่องเย็นเนาะมันมันขายว่าได้เครื่องเย็นก็คือเราอยากขายเครื่องเย็นอะไรพี่น้องเอ้ยให้ลูกค้าเพิ่นมานั่งท่าแหละเพิ่นก็ซื้อกินนั่นนี่พี่น้องบริการแบบบริการแบบอันนั้นเนาะพี่น้องให้มันเรียบร้อยพี่น้องเนาะการบริการหานข้าวกรมี่ยู่ทางนั้นพี่น้องลูกค้าเพิ่นก็ไปี่น้ไปเนาะนี่พี่น้องหันข้าก็มีเนาะทางนั้นก็มี่ใกล้ยื่อยู่ กข้ามไปอันนี้ก er. ็คือข้ามไปลักเกอร์ค่ายนี่ก็แมนตลาดพี่น้องนี่เนี่นี่โลดตลาดเนาะข้ามไปนั่นหนึงก็แมนตลาดโลดพี่น้องเนาะกับลูกค้าเพิ่นก็ไม่อยกไปเนาะมันแดดแดดเนาะพี่น้องเนาะลักเกอร์ค่ายมันก็มีซองลักเนาะพี่น้องเนาะฟิกัสก็คือห่านของบาวบัวบ้านหน้าพี่น้องเนาะปลายตะพมพี่น้องเนาะปลายตะพมของบาวบัวก็สิประมาณนี้เฮ็ดเอาพี่น้องเนาะง่ายๆเนาะ อาหารกับแบบธรรมดาพี la, ่น้องว่าได้ร <chester? S 2> ู้ลาอียังดอกพี่น้องเนาะโดี๋ยวอหารกับอะไรเรือแต่เศร้านี่แหละบ่ขึ้นจักเทื่อนเนาะพี่น้องบ่ขึ้นจักเทื่อนเนาะกะเร่อีอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะค่ะคิดว่ามีทื่นมียังมานั่นเนาะพี่น้องเห็นได้ ไปพี่น้องนะกสิประมาณนี้พี่น้องรีวิวฮานไปคร่าวๆพี่น้องเนาะนี่เอาลูกชายสักลับเน yeah. ี่ยอ,อ,อุอยอ้มโอ้ยเงียกล้องคนกล้องดา าลูกสายพี่น้องเนาะสบายดีป้าลุงไหมลูกสบายดีสบายดีป้าลุงไปสบายดีไหมสบายดีนบเราดูสบายดีสบายดีเด้อป้าลุงทางต่างประเทศหรือว่าอยู่พนะังลาพังไทยพังต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเบิร์ดสุขุมสุขคนยามไปใหม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เบาเบัวก็ไ่ได้ไปเล่นสรงกงสรงการคือนงูขึ้นคู่เราพี่น้องเนาะรักไหม <c oughs> บาเบัวก็เป็นเฮ้ยเฮ้ยยังร้อนฮะสวยในปลาลุงดู้กสวัสดีปลาลุงเด้อเนาะพี่น้องเนาะเบาเบัวก็อยู่ในเพื่อนเปิดหานคืนอเก่าพี่น้องเนะาะมื่อนี้กลามือ่อเสาร์นี่ก็ พ,ออบบพี่น้องเบยไปฮอดพ,พรด<อ>ะพี่น,อน,น,น,อน,น,น้องเนาะไปทรงพระเนาะลูกค้าเพิ่นกนะมอมแมมมาเลยไปใช่ตาโฟมตาจงได้ไม่เอาลูกนเลยอะตาหนักตาโฟมน่ารักเนาะตาโฟมอ่ะโอเคพี่น้องนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาก็สิจบไว้สนีทก่อนพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ ติดตามให้บวับวบัวพี่น้องด้วยเนาะบายบายลูกบายบายตัดผมให้ลูกขาก่อนบายบายอึ๊บบายบายพี่น้อง